ผีและเทวดามีจริงหรือ โดยโจโฉ เรื่องที่คนทั่วโลกสงสัยและพยายามพิสูจน์ตลอดมาการเจอผีหรือถูกผีเข้าสิง มีเรื่องเล่าทั้งในประเทศและจากนิตยสารต่างชาติมากมาย อ่านได้จากงานแปลของมูลนิธิพรรัตนสุวรรณ ในยุโรปและอเมริกามีการศึกษาเรื่องพลังจิตและโลกต่างมิติอย่างจริงจัง แต่ก็ยังฟันธงไม่ได้ชัด ยกเว้นกรณีสนายแพทย์เอียนสตีเวนสันที่พิสูจน์การกลับชาติมาเกิดจากทั่วโลกจนยอมรับว่ามีจริง ข่าวหน้าหนึ่งหลายครั้งที่ผีมาเข้าฝันบอกที่ซ่อนวัตถุโบราณหรือศพแล้วก็พบจริง ใครไม่เจอกับตัวเองก็คงไม่เชื่อ บางคนไม่เชื่อแต่ดันกลัวผีซะงั้น หลายอย่างแม้เราไม่ยอมรับแต่จิตใต้สำนึกมีข้อมูลเดิมอยู่จึงไม่แปลกที่จะรู้สึกกลัวโดยไม่ทราบสาเหตุ วิทยาศาสตร์ปัจจุบันยังไม่ถึงที่สิ้นสุดอะไรที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าไม่มี หลายคนปฏิเสธสุดโต่งแต่ไม่เคยศึกษาค้นคว้าให้จริงจัง ไม่เคยฝึกสมาธิหรือปฏิบัติทำได้ดีพอ ก็กล้าบอกเต็มปากว่า ไม่เชื่อไม่มีทางเป็นจริง นักวิทยาศาสตร์ที่ดีจะไม่ปฏิเสธอะไรหากไม่ศึกษาค้นคว้าพิสูจน์อย่างจริงจัง พระพุทธองค์ทรงรู้แจ้งการเวียนว่ายตายเกิดทุกภพภูมิ จึงประกาศตรัสรู้อนุตสัมมาสัมโพธิญาณ หากไม่มีภพภูมิจะบำเพ็ญบารมีไปทำไมจะมุ่งนิพพานเพื่อตัดภพชาติทำไม นรกสวรรค์ผีเทวดาไม่ใช่สิ่งสมมุติมาหลอกให้ทำดี แต่เป็นความจริงของธรรมชาติ ผู้ไม่เชื่อว่ามีจริงถือเป็นมิจฉาทิฏฐิ ชีวิตแต่ละภพเหมือนคลื่นความถี่ต่างระดับกัน สมมุติจิตผีอยู่ในคลื่น หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า แต่จิตคนอยู่คลื่น เก้าสิบเก้าจุดศูนย์ จะเจอกันได้ต้องจูนคลื่นให้มาตรงกันด้วย คนชั่วตายไปอยู่ภพกันดารเหมือนติดคุก คนดีตายเป็นเทวดาเหมือนได้โบนัสไปเที่ยวต่างประเทศ สองกลุ่มนี้ยากที่จะย้อนกลับมาหามนุษย์เพราะจิตจมอยู่ในความสุขหรือทรมานมากจนไม่สนใจเรื่องอื่น มีแค่ไม่กี่จำพวกที่ยังวนเวียนอยู่กับมนุษย์ แต่การปรากฏร่างที่ต้องใช้พลังงานสูงและคนที่จะเห็นต้องมีตัวเป็นสื่อหรือมีสมาธิระดับหนึ่ง ดังนั้นส่วนใหญ่จึงเจอกันยากถ้าทำได้ก็แค่พอสัมผัสได้กลิ่นปรากฏให้เห็นแวบแวบ ในบางเวลาหรือในฝันเท่านั้น คนหลับลึกก็คล้ายคนทำสมาธินั่นเอง เรื่องผีเทวดาหากเชื่อแบบถูกต้องจะส่งผลดีให้เข้าใจเรื่องบาปบุญและภัยของวัฏสงสาร การเวียนว่ายตายเกิด แต่หลายคนกลับเห็นผีและเทวดาเป็นผู้ประทานพรให้ได้ทุกอย่าง โดยไม่รู้ว่ามนุษย์แม้พิการยังทำบุญสร้างบารมีได้มากกว่าผีและเทวดาหลายร้อยเท่า ครูบาอาจารย์สอนไว้ว่า อย่าไปหวังพึ่งกับสิ่งเหล่านี้เลย แค่บ้านกับอาหารยังหากินเองสร้างเองไม่ได้ต้องพึ่งมนุษย์ให้ทำให้ แล้วจะมาช่วยอะไรเราได้ มีแค่เทวดาบางจำพวกเท่านั้นที่พอช่วยได้บ้าง เป็นการส่งเสริมตามฐานบุญของเราเป็นหลักคล้ายผู้ใหญ่ที่ฝากงานให้ได้ แต่เราก็ต้องทำงานด้านนั้นเป็นด้วย เทวดาที่ช่วยได้จริงต้องมีบุญมาก ผู้มีบุญมากก็มีอาหารทิพย์ชั้นเลิศสุดวิเศษ จะมาชอบปลักขิกตุ๊กตาไม้กินหัวหมู กินเหล้าขาวอย่างนั้นหรือ ของพวกนี้มันเอาไว้เซ่นผีที่หากินเองไม่ได้เท่านั้น เป็นการสงเคราะห์ผูกมิตร คล้ายคนรวยก็ควรเผื่อแผ่คนจนบ้าง หากปล่อยให้เขาอดอยากไม่นานอาจเป็นโจรมาทำร้ายเรา การเซ่นผีคือการช่วยเขาแต่บางคนกลับไหว้บูชาขอพรผีเรื่อยไป โดยไม่คิดเลยว่าอาจเป็นแค่ขี้เมา คนค้ายาถูกรถทับหรือโดนยิงตายคนโง่ตายไปก็เป็นผีโง่ คนชั่วตายไปก็ยังเป็นผีชั่วไม่ใช่ตายแล้วทุกคนจะกลายเป็นสิ่งวิเศษที่ต้องกราบไหว้พึ่งพิงได้ สำหรับการขอเทวดาให้ช่วยไม่ควรบนด้วยของแต่ให้ทำความดีถวายท่าน เทวดาไม่ใช่ขี้ข้ามนุษย์ที่จะมาติดสินบนด้วยของหรืออาหารชั้นต่ำนะครับ ลองเดินไปบอกเศรษฐีสักคนว่า ช่วยฝากให้ผมทำงานที่นี่หน่อย ถ้าได้จะซื้อหัวหมูไข่ต้มให้ เขาคงไล่ตะเพิดกลับมา ระดับเศรษฐีเขากินอาหารหรูห้าดาว คงไม่สนหรอกไข่ต้มนี่แค่คนปกตินะ แล้วลองคิดดูว่าถ้าเป็นเทวดาที่มีอาหารทิพย์สุดวิเศษ ท่านจะต้องการสิ่งเหล่านั้นจริงหรือ ดังนั้นจึงควรทำความดีสะสมไว้ในตัวให้มาก แล้วสวดมนต์ขอแรงเสริมจากเทวดาจะดีกว่าเปรียบในชีวิตจริง ถ้ามีเด็กขยันเรียนกตัญญูกับอีกคนที่เกียจเกเรเราจะอยากส่งเสริมใครมากกว่ากัน หากเทวดาจะช่วยใครก็ไม่ต่างจากคนทั่วไปที่อยากช่วยคนดีก่อนเสมอ และถ้ายิ่งสัญญาหรือมีแนวโน้มว่าจะทำความดีเพิ่มอีกมากก็ยิ่งอยากช่วยมากขึ้น ไม่ใช่อยากช่วยเพราะอยากกินหัวหมู อยากได้ตุ๊กตาไม้อยากได้ประหลัดขิกที่ชอบเอาไปแก้บนกัน หลายคนเอาแต่ไหว้เทพไหว้เจ้าบูชาผีแต่ไม่คิดจะไหว้พ่อแม่ไม่เลี้ยงดูพ่อแม่ไม่หาของดีๆให้พ่อแม่กินแล้วมันจะไปหาความเจริญได้อย่างไร บุญสูงสุดมีให้ทำในบ้าน นี่ละพรที่จะทำให้ได้สมหวังทุกอย่าง กฎแห่งกรรมตายตัวทำอะไรกับพ่อแม่ไว้ จะได้สิ่งนั้นกลับคืนเสมอ บางทีตอนเด็กแค่กลับบ้านช้าปล่อยพ่อแม่ทุกข์ใจเป็นห่วงเฝ้ารอ ผลคืนสนองให้ต้องรอลูกค้ารอเจ้านายรอแฟนตัวเองที่โทรไปก็ไม่รับสาย ไปไหนก็ไม่บอก หลายคนอาจนึกไม่ถึงว่านี่ก็เป็นผลกรรมที่ทำไว้กับบุพการี ฝากให้ระลึกไว้เสมอว่าไม่จำเป็นต้องบนขออะไรจากใครแค่ทำความดีให้มาก โดยเฉพาะกับพ่อแม่ สวดมนต์ทุกวันอธิษฐานจิตอ้างถึงความดีและศีล แม้แค่บางข้อที่รักษาได้ส่งให้เจ้ากรรมนายเวรขออโหสิกรรมความผิดที่เคยทำแต่อดีตส่งถวายเหล่าเทวดาให้ร่วมอนุโมทนา อธิษฐานขอบุญที่ทำเป็นปัจจัยส่งให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาและแก้ปัญหาชีวิตที่กำลังเผชิญได้โดยง่าย ขอความดีที่ข้าพเจ้าเคยกระทำช่วยส่งผลในเร็ววัน เพื่อผ่อนหนักเป็นเบาและเพื่อเป็นกำลังใจในการทำดียิ่งยิ่ง ขึ้นไปด้วยเทอญ ทำแบบนี้ได้ผลแน่นอนกว่ารอจากสิ่งที่มองไม่เห็น ดังพุทธศาสนาสุภาษิตที่ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ยังมีวิธีทำดีเพื่อบรรเทากรรมเก่าโดยตรง จะนำเสนอในโอกาสต่อไป